วันนี้นะคะใครหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยการรู้จักตัวเองมันสำคัญยังไงมีเด็กคนหนึ่งค่ะ <laughs> อยู่หลังกล้องมานานค่ะวันนี้ครูนำนางออกมาหน้ากล้องนะคะเวลาคลิปดีๆอะไรหลายๆอันนะคะที่เราได้เห็นกันมากี่ปีแล้วเธอ
สามค่ะ
สามปีเนี่ยนะคะนางคนนี้นะคะ <laughs> น้องโฟมของเรานะคะซึ่งตอนนี้โฟมอ่ะเขาอยากที่จะทำช่องของตัวเองโฟมอยากถามอะไรครู
หนูไม่รู้ว่าถ้าหนูมีช่องหรือมีสื่อของตัวเองเนี่ยหนูจะให้ตัวเองอะไปในทิศทางไหนคือคือมันมีสิ่งที่ถนัดเคยคิดจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่า
อ่า
เอ๊ะคนก็ทำเยอะแล้วมันจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง
คือเนี่ยอันเนี้ยนะสิ่งที่ครูอยากจะบอกเลยว่า มนุษย์เราอะถ้าเรารู้จักตัวเองอะเราไม่มีทางเหมือนคนอื่นได้เลยเว้ยโฟมเราทุกคนมีจุดที่เรียกว่าจุดน่าอิจฉานะจุดน่าอิจฉาที่ที่โฟมมีแล้วครูไม่มีนึกออกป่ะคือครูไม่มีทางเทียบโฟมได้ในเรื่องของชีวิตโฟมใช่ไหมทีนี้เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์อันนี้ขอออกนอกเรื่องเรื่องของเวลาทำคอนเทนต์นะครับเราหาจุดน่าอิจฉาในชีวิตเราแล้วน่าอิจฉาอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นจุดน่าอิจฉาที่ที่โฟมอ่ะสามารถเอาไปให้คนอื่นได้ประโยชน์จากการที่เรามีสิ่งนี้การที่เราจะ เอ่อเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับคนมีสามแบบโฟมหนึ่งสร้างให้คนมีความสุขก็คือไป entertain เขานะคะยั่วๆไม่ใช่ <laughs> อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทางแบบว่าเซ็กซี่อย่างเดียวแต่ว่าถ้าคุณมีคุณก็ก็ใช้ไปแต่ก็ใช้ให้อยู่ในศีลธรรมนึกออกไหมคะหนึ่งทำให้มีความสุขสองให้มีความรู้คนไม่เคยรู้เรื่องนี้เช่นอย่างคนทำอาหารเก่งเขาก็ทำอาหารแล้วก็อันสุดท้ายก็คือให้แรงใจทีเนี้ยโฟมก็ต้องนั่ง
ค่ะ
list แล้วจุดน่าอิจฉาในตัวของเราคืออะไรเช่น อ่ะโฟมมีอะไรมั่งโฟมรู้อะไรมั่งอ่ะว่าด้วยเรื่องความรู้
เรารู้เทคนิคการตัดต่อในเครื่องมืออะไรต่างๆแต่เราอ่ะมีความไม่แน่ใจเรื่องการเล่าเรื่อง
อืม
ว่าเราอ่ะจะเล่าได้ดีพอที่จะไปสอนคนอื่นแล้วหรอตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คืออย่างที่บอกค่ะเวลาเราทำคอนเทนต์ออกมาเราต้องรู้ว่าเราจะวาง position เป็นแบบไหนวางตำแหน่งของเราเป็นแบบไหนตำแหน่งของเราจะเป็นตำแหน่ง ผู้เป็น expert คือเป็นคนที่รู้เรื่องนี้แล้วมาสอนหรือเป็นนักเรียนรู้ใหม่
เรียนรู้ไปพร้อมกับคนดู
ใช่เฮ้ยเพิ่งไปได้โปรแกรมนี้มาเดี๋ยวจะตัดให้ดูว่ามันยากเย็นแค่ไหนอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ได้ถูกว่า
มันไม่ได้เคลมตัวเองว่าฉันน่ะรู้เรื่องนี้เพราะฉันก็ไม่ได้รู้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูก ใช่ ซึ่งโฟมอ่ะเดี๋ยวครู list จุดน่าอิจฉาของโฟมให้นะถ้าเกิดแกจะไม่รู้นะ อ่ะโฟมเนี่ยมันเป็นเด็กแบบว่ามีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเองนะคะถ้าเกิดใครไปตาม ไอ จีโฟมนะ
น่าแล้วถ้าถ้าหนูทำอ่ะหนูจะเอามันมาอยู่ในตรงนี้ยังไงเพราะว่า
ในความเซ็กซี่ในถ้าเกิดโฟมแกไปเรียนคลาส Self Discovery ของฉัน <laughs> และแกจะเห็นข้อ balance เว้ยว่าถ้าคนมันเซ็กซี่ทางเดียวอ่ะมันน่าเบื่อ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเราเซ็กซี่ด้วยตลกด้วยหรือเราเซ็กซี่ด้วยเรามีความรู้ด้วยมันเป็นมันเป็นตัว balance อะ
อืม
เราเซ็กซี่ด้วยแต่เราโก๊ะกังด้วย
อ่าใช่
เอออ่ะโฟมร้องเพลงสิ
<laughs>
<laughs> อย่าอย่าอย่าได้ยินเลยค่ะรักษาหูของท่านไว้นะคะแต่ถ้าเกิดเรายอมรับ key ของคำว่ารู้จักตัวเองอะค่ะมันคือการหนึ่งรู้จักจุดแข็งและสองรู้จักจุดที่เราต้องพัฒนาคือเราจะไม่บอกว่าเออ ร้องเพลงเป็นจุดแข็งของโฟมซึ่งโฟมก็รู้ตัวว่าไม่ใช่แต่โฟมก็ต้องไม่พยายามแบบว่าไม่เอาไม่เอาก็ร้องมาดิก็มันก็เนี่ยค่ะคือจุดอ่อนของหนูทนฟังหน่อยคือเรายอมรับแม้กระทั่งจุดอ่อนของเราอะ มันก็เป็นเสน่ห์ที่ไม่มีใครร้องได้เหมือนโฟมแน่ๆ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะโฟมมีเพื่อนเยอะโฟมมีครู
ใช่
โฟมมีความรู้ที่โฟมได้เรียนจากครูแล้วโฟมก็เอาไปใช้ กับพ่อกับแม่
ค่ะ
กับตัวเองกับเพื่อนอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะคือคนเราอ่ะเราต้อง list ออกมาให้หมดเลยเรามีอะไรโหตัดต่อได้สมมุติเราอาจจะโชว์เป็นแบบว่าการตัดต่อไลฟ์สไตล์ของโฟม คือเล่าเล่าเล่าเรื่องชีวิตตัวเองเนี่ย
เล่าเรื่องชีวิตตัวเองแต่ว่ามีเทคนิค
ผ่านการตัดต่อ
ค่ะ
เห็นไหมไม่มีใครเหมือนแล้วแล้วพอเราเล่าชีวิตตัวเองผ่านเทคนิคการตัดต่อของโฟมโฟมก็ใส่ character ของตัวเองลงไปเลยความสนุกความเซ็กซี่วันนี้มาแบบ ยั่วๆค่ะวันนี้ยั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> หลบตานะคะหลบตานะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องหาออกมา